สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊ะป๊าพยอมมาแล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊ะป๊าสตอรี่นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะป๊าสตอรี่แล้วก็ป๊ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ขอรับชมขบวนเก้าแปดห้าครับ ก็ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนเก้าแปดห้าครับ
เก้าแปดห้าผ่านมาสะพานน้อยยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีตามเวลาจริงเครื่องหมายท้ายบนเรียบร้อยครับ
ครับผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนเก้าแปดห้า ก็ เป็นบรรยากาศที่สถานีนะครับกับการเข้าเวรของ ป๊ะป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ป๊ะป๊าพยายามมาแล้วแล้วก็ ก็ป๊ะป๊าไงนะครับก็ตั้งกล้อง สามตัวนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่สถานีนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ กับบรรยากาศการเข้าเวรที่สถานีครับสวัสดีครับ